อันนั้น
วันนี้ผมจะ
พ่ออยู่ตลาดแต่เขต
ใช้ไก่
อำเภอนี่บ่อำเภอ
นะแล้วก็นี่
เฮ็ดอยู่นี่
ผ่านแจ่วบอง
สามเดือน
เขาไม่เรียกผมเรียกว่าการการการผัดไก่ใส่แจ่วบอง
ว่าสิมาสมัครตัวอำเภอ
ลองดู ของโจรสลัด
ขี้ขาด
แป๊บหนึ่ง
เมาเราอยู่ครับแต่ว่ามันจาง
ยังก็ได้มันหนาแล้ว
ส่ง ส่งมา
นี่ เตรียมแล้ว
ไปเรียนยาสีแม่นบ่ล่ะ
แจ่วบองใส่
ตัวหมื่นหาหา
เราจะผัดรวมกันเลยทีเดียวเพราะว่า
แล้วไป
ดูซิว่าไม่ต้องใส่อะไรมากครับ
เสียเนาะ
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเดี๋ยวเริ่มต้นกัน เราคนนัวรวมกันก่อนเห็นไหม คนนัวให้มันเข้ากันก่อนกับแจ่วนะ
เอาสมอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผู้หนาเอาสมอนี่สิอยากแน่ละ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไฟ
แน่
นี่คือแจ่วบองคุณสามารถทำได้เยอะแยะมากนะครับเพราะว่ามีเครื่องที่ครบอยู่แล้ว
ไม่ต้องฟังเลย
มา ใส่ไฟเลย
พอครับ
พอหน้าถ้ามีคนอายุบ่ถึงปานนั้น เมื่อกี้
นะแป๊บหนึ่ง
อายผมอายผมหลายปีผมกำลัง
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่น้ำนิดหนึ่ง เติมน้ำ
ที่หาที่พบอยู่แล้ว
นวลเลย เอาอย่าง
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
แล้ว
มันมันมีเสืออยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ย
ใบมะกรูด จากสวนเลยเก็บมาใหม่ๆเราจะใส่ตอนขั้นตอนสุดท้าย
เขาเอาไปเกษตรก็ได้
ได้ที่ละ
คือได้หน่อย
เดี๋ยวแล้วนิ่ม
ดูได้หมื่นห้านี่ก็คือเกษตร
เป็นแม่
ก็คือ หมดสุดท้ายแล้วนี่เนาะ
เบิกไลฟ์เบิร์ดไลฟ์เลยครับ
เบิกมาหมดเลยวัฒนัน มันบวช ขางเขา มาข้อเดียวมันสิมามาโตบอกพาดบอกพาดนั่งกินอยู่ นะครับคำเขาจะไปเด่นน้ำหลวงน้ำร้านเนี่ยไปนั่งเด่นเมืองบดอ่ะเรียกเราน้ำเนื้อ
นี่นะ
ใกล้บ้านใกล้พันก็ได้เพราะท่านเห็นยังหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ฝากสดก่อนสดก่อน อึบไก่มาตรฐานนี่ยังบอกไปเลย
ไม่อยากจะเอ่ย
ไกลๆในที่ไทยเออนี่ไทยหนานำไทย
หา หาตอนก่อนที่
รสชาติแบบเดียวกันเลย
ดูปากหน้าตาลักษณะ
นะ
คือแบบตำเครื่องคือกันเด้อ
อืม
ความเผ็ดความหยังก็มี
อืม เผ็ดบ้างหนึ่ง
อือหือของแท้ครับ
อันนี้
เป็นไดยกโป้นี่ที่
อืมครับครับ
รสชาติเป็นยังไง
ครับ